สวัสดีครับ รายการเด็ดอสังหามาแล้วครับ รายการเด็ดๆนี้นี่ศูนย์ข้อมูลวิจัยและประเมินค่าอสังหาริมทรัพย์ไทย บริษัท Agency for Real Estate Affairs ตั้งใจจะมอบให้ทุกท่าน ถือว่า knowledge is not private property นะครับ ความรู้ไม่ใช่สมบัติส่วนตัวของใครต้องแบ่งปันยิ่งให้ยิ่งได้นั่นเองนะครับ วันนี้มีเรื่องราวดีๆ ที่จะมาเล่าให้ฟังหลายต่อหลายเรื่องติดตามชมกันครับ เนี่ยในกรณีของ วัคซีนเนี่ยนะครับนะคุณยงเนี่ยนะในแพทย์ยงคนนี้เนี่ยนะครับแกบอกว่าวัคซีนอันนี้เนี่ยนะมันหลบ เอ่อเรียกว่าหลบวัคซีนขอโทษทีโควิดสายพันธุ์ใหม่เบงกอลเนี่ยมันหลบวัคซีนได้นะแต่ยังไม่พบในไทยนะครับเนี่ยผมก็เลยอยากให้ดูข้อเท็จจริงนะครับว่าจริงๆมันยังไงกันแน่นะครับดูนี่นะครับนี่คือสิ่งที่นายยงก็พูดนะหลบวัคซีนแหมมันจะฉลับฉลบฉลบเฉลียวฉลับไปยังไงไม่รู้เนี่ยนะครับนะ อ่ะมาดูนะครับนะเขาบอกหลบวัคซีนได้นะครับผมก็เลยเอาข้อมูลมาให้ดูนะอันนี้เป็น The Times of India นะ The Times of India เนี่ย นะ The Times of India ก็บอกว่าไงนะครับ นะเขาบอกว่าเนี่ยนะไอ้ไวรัสอันนี้เนี่ยนะครับนะอันนี้บอกมาตั้งแต่ April สองพันสิบแปดแล้วนะไอ้ขอโทษทีสองพันยี่สิบปีที่แล้วอ่ะปีกว่ามาแล้วอ่ะปีเศษๆมาแล้วนะเขาบอกว่าไวรัสเนี่ยได้กลายพันธุ์นะ mutated นะ into ten times นะมีสี่สิบมีเป็นสิบแบบเนี่ยนะครับนะเนี่ยก็เลยแบบว่าเป็น ไวรัสประเภทหลักเนี่ยครับที่เกิดขึ้นนะโดยเฉพาะที่ เรียกว่าเบงกอลเนี่ยครับนะที่เบงกอลตะวันออกเนี่ยนะครับนะนี่ก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับที่อินเดีย ซึ่งเขาค้นพบมาตั้งแต่เมษายนปีที่แล้วนะครับนะอีกข่าวหนึ่งนะเนี่ยโคโรนาไวรัส new virus เนี่ยลิงอ่า อ่าเนี่ยครับ found in West Bengal เห็นไหม เนี่ยเขาบอกว่าอันนี้ก็เปิดพูดมาเมื่อไหร่นะข่าวอันนี้บอกเมื่อไหร่ นะข่าวอันนี้เอออยู่ไหนอ่ะเอานี่นี่นี่นะเมื่อยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมานี่เองนะครับนะบอกว่าอันนี้นะมันก็มีการกลายพันธุ์เนี่ยนะครับนะมันก็อาจจะทำให้ระบบ หลีกเลี่ยงไอ้ระบบการป้องกันเนี่ยนะครับป้องกันตัวของเราเนี่ยนะครับแล้วก็อาจจะทำให้ possibly นะอาจจะนะเป็นไปได้นะครับที่จะทำให้ ระบบการ วัคซีนเนี่ยประสิทธิผลของวัคซีนเนี่ยลดลงได้นะประสิทธิผลของวัคซีนลดลงได้คือไม่ใช่ว่าไม่มีผลอะไรเงี้ยเนี่ยครับจะหลบหายไปเลยนี่คงจะไม่ได้นะแต่ว่ามันสามารถหลีกเลี่ยงได้เหมือนกันนะครับเนี่ยอันนี้เป็นข่าวอย่างนี้แล้วข่าวที่ว่ามาเนี่ยนะครับเขามีมาตั้งแต่เดือนเดือนที่แล้วตั้งแต่เมษายนปีที่แล้วแล้วนะครับเมษายนปีแล้วบางอันเนี่ยนะครับก็มีพูดตั้งแต่ พฤษภาคมปีที่แล้วเหมือนกันนะครับข่าวพวกนี้เนี่ยครับนะแต่ว่าหมอยงเราเนี่ยเพิ่งมาพูดเมื่อไหร่ นะเพิ่งมาพูดเมื่อยี่สิบแปดเมษายนนะครับเนี่ยเห็นไหมหมอยงเพิ่งมาพูดเมื่อยี่สิบแปดเมษายนคือผมอยากจะบอกหมอยงว่า นะคุณคุณจะไปติดตามข่าวมันใกล้ชิดอีกนิดนึงนะครับเพราะเขาค้นพบไอ้เรื่อง ของเบงกอลมาเนี่ยนะเวสต์เบงกอลมาเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วเมษายนบ้างพฤษภาคมบ้าง นะแต่คุณเพิ่งเพิ่งมาพูดเอาเดือนเนี้ย นะยี่สิบแปดเมษายนเนี่ยเดือนปีหกสี่เนี่ยนะมันมันเอาเดทไปหน่อยไหมนะครับนะแล้วคุณบอกว่าไงคุณบอกว่ามันยังไม่มาถึงโอ้ยขอโทษ มันยังไม่มาถึงประเทศไทยนะครับนะมันยังไม่มาถึงประเทศไทยคุณแน่ใจเหรอเพราะถ้าเกิดมันกลายพันธุ์มาตั้งแต่เดือนเมษากับพฤษภาคมปีที่แล้วเนี่ยนะเขาค้นพบมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ป่านนี้มันคงจะเข้ามาที่พม่าแล้วนะเป็นปีแล้วเนี่ยคนไหลเวียนมาจากพม่าแล้วนะอาจจะโรฮิงญาหรืออะไรต่างๆมาจากมาฝั่งพม่านะจากพม่ามันก็มาไทยแล้วนะเป็นไปได้ไหมอ่ะใช่ไหมคุณจะบอกบอกว่ามันยังไม่เข้าไทยเนี่ยนะฟังดูแล้วมันยังขัดเขินอยู่เหมือนกันเนี่ยครับนะยังไงลองคิดดูนะครับนะ นี่เป็นข่าวหนึ่งนะครับ คุณยงเนี่ยก็พูดอีกแล้วเหมือนกันนะคุณยงบอกว่าอย่างนี้ นะคุณยงเนี่ยโพสต์ เตือนเนี่ยครับคนไทยนะผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเนี่ย เมื่อคืนนี้ก็คือยี่สิบหกธันวาเนี่ยนะครับหลังคริสต์มาสหนึ่งวันเนี่ยนะบอกว่า โควิดระลอกใหม่เลยนะ นะ มีอาการน้อยลงนะครับนะติดเชื้อง่ายนะนะแล้วระลอกใหม่เนี่ยจะติดเชื้อง่ายนะครับไม่มีอาการแล้วก็จะติดเชื้อกันง่ายขึ้นอะไรมองนั้นเนี่ยนะครับนะนี่คือสิ่งที่เขาพยายามที่จะพูดถึงเนี่ยครับนะแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเมื่อเดือนกรกฎาคมก็บอกว่าระลอกใหม่ระลอกสองนะติดเชื้อง่ายแพร่ง่ายอีกแล้วนะแพร่ได้ง่ายอีกแล้ว นะคือคือแบบว่าแหมแกก็พูดอย่างนี้มาหลายทีแล้วอะทำนองนั้นเนี่ยนะครับกรกฎาคมพูดไว้ไปทีนึงนะครับนะตรงเดือนมกราธันวาคมก็พูดอีกทีนึงนะครับติดเชื้อง่ายอะไรทำนองนี้เนี่ยครับซึ่ง แหมพูดอย่างนี้นี่มันก็พูดกันอยู่เรื่อยๆเนี่ยครับนะแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยนะที่ ไม่ได้มีการบอกกันเนี่ยนะก็คือว่าไอ้โควิดที่ว่ามันติดเชื้อง่ายขึ้นเนี่ยนะรอบใหม่เนี่ยนะที่มันกลายพันธุ์มาเนี่ยนะในอเมริกาและในยุโรปเนี่ยนะมัน ติดเชื้อได้เพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับนะแต่ว่ามันบอกว่ามันไม่ได้บอกว่ามันอันตรายกว่าเดิมนะ นะมันไม่ได้บอกว่ามันอันตรายกว่าเดิมอะนะครับ นะการที่มันบอกไม่ได้บอกว่ามันอันตรายกว่าเดิมเนี่ยอันนี้หมอยงไม่พูดนะนะนายยงนี่เขาไม่พูดนะเขาพูดแต่ว่าเออมันติดเชื้อง่ายนะครับติดเชื้อง่ายแต่ว่าไม่ได้บอกว่ามันไม่ได้อันตรายกว่าเดิมมันไม่ได้คือมันอันตรายเหมือนเดิมแหละมันอันตรายอยู่แล้วนะครับนะเอ่อแต่ว่าทำให้คนรู้สึกว่าโอ้โหสงสัยมันจะอันตรายกว่าเดิมขึ้นมาซึ่งมันไม่จริงเห็นไหมครับมันคือไม่จริงนะ อีกข่าวนึงเนี่ยนะที่หมอมักจะพูดผิดๆเนี่ยนะครับก็คือเนี่ยครับ คนนี้ก็เป็นอธิบดีนะครับดูหน้าตาก็แบบหมอตีเนี่ยนะครับนะก็คือหมอตีนี่ไม่ได้ดูถูกเขานะครับนะแกก็หน้าตาตี๋ๆนะครับดูหน้าตายังเนี่ยหน้าหน้าเด้งมากเลยนะไม่มีริ้วรอยเลยนะเนี่ยดีมากเลยนะครับคุณหมอท่านนี้เนี่ยเขาชื่อคุณหมออะไรเนี่ยโอภาสเนี่ยนะครับนะคุณโอภาสเนี่ย โอภาสก็บอกว่า นะอธิบดีกรมควบคุมโรคเนี่ยนะครับนะเขาบอกว่าเนี่ยข้อสังเกตใหม่นะ นะข้อสังเกตใหม่นะครับพูดเมื่อไหร่เมื่อวันที่สิบเมษายนใช่ไหมสิบเดือนสี่ นี่คือข้อสังเกตใหม่นะ เนี่ยข้อสังเกตใหม่ นะครับมีอาการหลายๆอย่างนะครับที่บอกมาเนี่ยครับนะแต่จริงๆแล้วเนี่ย มันไม่ใช่ของใหม่ครับ มันไม่ใช่ของใหม่ก็พูดมานานแล้ว ดูนี่ครับนี่องค์การอนามัยโลกเองเลยนะ ตามลิงก์นี้เนี่ยครับองค์การอนามัยโลกนะครับองค์การอนามัยโลกว่าไง what are the symptoms นะครับนะก็คืออาการนะครับปกติอาการของโควิดเนี่ยนะ มีไข้ใช่ไหมไอแห้งๆนะครับนะแต่ว่านะครับ มีอาการอื่นๆนะเช่น สูญเสียรส รสประสาทสัมผัสด้านรสเนี่ยนะครับนะฮะนะหรือว่ามีน้ำมูกบ้างหรือว่าเจ็บคอบ้างปวดหัวนะครับปวดกล้ามเนื้อตาแดงอะไรพวกนี้เนี่ยครับเขาเขียนมานานเห็นไหมทั้งทั้งหมดเนี่ยเขียนไว้เยอะแล้ว แต่นี่ไปจำมาไม่กี่อย่างแต่ที่สำคัญเนี่ยเขาที่เขาเขียนไว้เนี่ยนะเขียนตั้งแต่วันที่สิบสอง October สองพันยี่สิบ เกือบเจ็ดเดือนนะประมาณเจ็ดเดือนเนี่ยก่อนที่อธิบดีคนเนี้ย จะมาพูดว่ามีอาการแบบใหม่ นะอาการแบบนี้ก็พูดตั้งนานแล้วทำไมคุณเพิ่งมาพูดในวันนี้นะคุณจะทำให้คนตกใจหรือเปล่า เออคุณจะทำให้คนตกใจใช่ไหมเนี่ย คนตกใจไม่พอใช่ไหมเฮ้ยมีของใหม่นะเว้ยอาการใหม่นะเว้ยนะ แต่อาการใหม่ที่ว่านั่นเขาพูดองค์การอนามัยโลกเนี่ยพูดตั้งแต่สิบสองตุลาคุณน่าจะบอกล่วงหน้านะ คุณน่าจะบอกตั้งแต่สิบสองตุลาแล้วนะหรือสิบสาม สิบสี่ สิบห้าตุลาก็ว่าไปหรือต้นเดือนพฤศจิกาเอานะ แต่นี่คุณเพิ่งมาบอกว่าตอนนี้ว่าเดี๋ยวของใหม่ทั้งที่องค์การอนามัยโลกเขาประกาศมาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยนี่ถ้าเกิดคนไม่ได้ไปค้นหาเนี่ยก็เชื่อตามคุณโอ้โหมีอาการใหม่อีกแล้วนะจริงๆมันใหม่มา เจ็ดแปด เดือนแล้วใช่ไหม เนี่ยคุณตามข่าวไม่ทันหรือว่าคุณไม่อยากจะพูดหรือจงใจไม่พูดหรือคุณตามข่าวไม่ทันหรือผมอาจจะเข้าใจผิดเองนะขอประทานโทษนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นนะมันเป็นยังไงกันแน่ นะอย่างนี้ คนประชาชนที่รับข่าวสารจากคุณเนี่ยมันจะขาดความน่าเชื่อถือนะ ขาดความเชื่อถือคุณเนี่ยนะครับว่าไอ้คุณพูดอย่างนี้เป็นยังไงนะครับอย่างวัคซีนที่คุณเอาเข้ามาเนี่ยทั้งที่อย.จะรับรองแต่นะยังไม่รับรองเนี่ยอย.ยังไม่รับรองนะแต่ที่แต่ซื้อมาแล้วนะแต่อย.ยังไม่รับรองสั่งมาแล้วนะครับนะแต่จะรับรองก่อน ดับเบิลยู เอช โอ อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับนะไอ้ในกรณีอย่างนี้นี่เออ ทำให้คนเขาไม่ค่อยกล้าฉีดนะเออถ้าคุณซื้อวัคซีนดีๆมาก็ฉีดเนี่ยผมว่าเขาน่าจะใกล้ฉีดนะเออแต่ผมอยากจะฝากอีกเรื่องนึงนะเดี๋ยวเพราะชาวภูเก็ตเนี่ยเห็นบอกคุณส่ง โคไอ้วัคซีนไปครบ หนึ่งแสน โดสแล้วเนี่ยนะคงจะเป็นก็คือวัคซีนในซีโนแวคเนี่ยนะครับนะ หนึ่งแสนโดสเนี่ยนะครับนะ คุณน่าจะ ซื้อไอ้ไฟเซอร์เนี่ยนะ มาฉีดชาวภูเก็ต ห้าแสนคนคือทั้งชาวภูเก็ตด้วยและคนที่ทำงานอยู่ในภูเก็ตด้วยเนี่ยครับนะแล้วพอฉีดเสร็จเนี่ยนะก็เปิดภูเก็ตให้คนมาท่องเที่ยวเลยโอ้โหเงินคนนำเงินเข้ามาในประเทศได้มหาศาลเลย คุณต้องไปซื้อไฟเซอร์มาอาจจะหลอดละ สองพัน สมมตินะนะแล้วก็ฉีดเข้าไปนะฉีดไปห้าแสนคนนะครับเสียเงินไปอาจจะ กี่พันล้านเนี่ยนะครับนะ นะสมมติถ้าเกิดมีห้าแสนห้าแสนคนเนี่ยนะครับนะห้าแสนคนคูณด้วยสมมติ สองพัน บาทนะครับ นะคุณเสียเงินเป็น หนึ่งพัน ล้านเนี่ยคุณเปิดภูเก็ตมาได้เลยตอนเนี้ย นะบาหลีกำลังแย่คุณเปิดภูเก็ตมาเนี่ยใครต่อใครมาเที่ยวภูเก็ตแน่นอนเลยทำไมคุณไม่ทำเนอะ แล้วคุณไปฉีดหนึ่งแสนเพิ่งได้รับมาหนึ่งแสนโดสเนี่ยเป็นซีโนแวคอีกต่างหากไม่รู้ไอ้หนึ่งแสนโดสนี้จะมีเสียชีวิตอีกหรือเปล่านะ อ่ะลองดูนะครับนะนี่คืออย่างนั้นนะ ไอ้ข่าวคราวนี่นะที่เกี่ยวเรื่องว่าเอ่อทางคุณหมอเนี่ยอย่างที่บอกพวกเราเนี่ยครับว่า ผมเนี่ยจะเป็นหมานะเกิดปีหมานะครับไม่ใช่หมอนะ บางทีเราต้องเชื่อหมอเขาบอกว่าระวังเรื่องโควิดเนี่ยอย่าไปเชื่อใครอย่าไปเชื่อหมาให้ไปเชื่อหมอ <laughs> มองนั้นเนี่ยครับคือผมไม่ได้ discredit คุณหมอนะแต่คุณหมอบางท่านอย่างที่บอกให้ที่ ยกเป็นตัวอย่างให้เห็นเนี่ยครับอาจจะพูดผิดไปถูกถูกนะ ผมมีตัวอย่างเพิ่มเติมนะครับ เนี่ยครับเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยสิบสองพฤษภาคมเนี่ยครับหกวันที่สิบสองพฤษภาคมหกสี่เมื่อปีที่แล้วสิบเก้ามีนาคมหกสาม <coughs> มีหมอนะเอามาคาดนะครับคาดไทยจะติดเชื้อ สองแสน พฤษภาคมเดือนเดียวเนี่ยของปีหกสามเนี่ยจะเพิ่มขึ้น สี่หมื่น ที่มีที่ไหนแล้วเนี่ย ใช่ไหมนี่ฮะคุณหมอท่านยังคาดการผิดแต่ธรรมดานะคนเราก็คาดการผิดได้เนี่ยจะให้ถูกต้องเสมอไปก็ไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่าอย่าให้เห็นนะว่าอย่าเชื่อแต่หมอหมอบางคนก็ยังพูดไม่ตรงกันน่ะใช่ไหมครับนี่คือเรื่องสำคัญที่อยากสื่อสารให้ทุกท่านได้ทราบนะครับนี่อีกรายหนึ่งนะ นี่อันนี้จากเดลินิวส์เหมือนกันเนี่ยครับเมื่อวันที่ยี่สิบสามมีนานะ นะมีหมอลั่นนะหากคุมไม่อยู่นะมิเมษานี้ติดเชื้อไวรัสมรณะ สามจุดเก้า สามจุดห้า แสนรายนะจะฆ่าชีวิต เจ็ดพัน คือจะติดเชื้อไป สามแสนห้าหมื่น จะเสียชีวิต เจ็ดพัน คนโอ้แม่เจ้า นะครับ ปีที่แล้วเสียชีวิตไปหกสิบเอ็ดรายปีนี้อาจจะน่าจะถึงพันนะผมก็ประมาณการไว้น่าจะถึงพัน นะ นี่ยังแค่มาพฤษภาคมนี่ ไปแล้วหลายร้อยใช่ไหมครับนะเนี่ย มันจะถึงไหมเสียชีวิต เจ็ดพัน คน ปีที่แล้วใช่ไหมบางทีท่านก็ยังดูผิดได้ นะผมก็เลยบอกว่าไอ้การที่เราจะคาดการณ์อะไรต่างๆเนี่ยมันก็มีผิดได้ผมพูดเนี่ยจะผิดเหมือนกันแต่ว่านี่คืออุทาหรณ์ให้เห็นว่าไม่ใช่หมอจะพูดถูกเสมอไปใช่ไหมครับ ไม่ใช่หมอจะพูดถูกเสมอไปไม่ใช่จะเชื่อแต่พึ่งพือไม่ใช่นะเราต้องใช้วิจารณญาณบางทีเราไปหาหมอปวดฟันอ่ะนะไม่รู้ซี่ไหนกันเนี่ยจะถอนผิดถอนถูกได้นะต้องค่อยใช้วิจารณญาณให้ดีๆก่อนนะหรือบางทีเป็นโรคอะไรบางอย่างเนี่ยเราต้องไปถาม second opinion หาหมออีกคนหนึ่งดูว่าเขาคิดตรงกันไหนอะไรเงี้ยนะไม่ใช่สักแต่เชื่ออย่างเดียวนี่คือเรื่องที่เราควรจะได้ทราบนะครับนะ อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยนะครับนะมีหมออีกท่านหนึ่งนะครับนะหมออีกท่านหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าเออ บอกว่าองค์การอนามัยโลกเนี่ยนะครับนะคนนี้เขาชื่ออุดมนะ นายอุดมเนี่ย นะคนนี้นะครับเขาชื่ออุดม อุดมคเชนทรเนี่ยนะ เนี่ยหน้าตาซื่อๆนะ นะอุดมเขาบอกว่าไงนะคุณอุดมเขาบอกว่า เนี่ยนะ กรณีของ ซีโนแวคเนี่ยนะมีประสิทธิภาพแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วบอกไม่เป็นไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็รับได้เพราะว่า เนี่ยองค์การอนามัยโลกเนี่ยทดลองที่ห้าเริ่มต้นที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นการขั้นทดลองนะเมื่อยี่สิบสี่ เนี่ยยี่สิบสี่ September กันยายนสองห้าหกสี่ หกสามปีที่แล้วเห็นไหมครับนี่คือขั้นทดลองก็เลยคิดไว้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่าในตลาดเนี่ยนะมันมีวัคซีนเนี่ยนะเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับอันนี้คือวัคซีนไข้หวัดใหญ่เนี่ย เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ คุณบอกได้ไงว่าวัคซีนเขามีมาตรฐานอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับ นะ อย่างนี้คุณบอกได้ไงว่าของไทยคิดแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ใช้ได้แล้วนะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยราคาเนี่ยเห็นไหม ราคาของ วัคซีนประเภทต่างๆนะไฟเซอร์เนี่ยนะ สามสิบแปดเหรียญ โมเดอร์นาห้าสิบถึงเจ็ดสิบสองเหรียญ นะแอสตราเซเนกาห้าสิบถึงเจ็ดสิบสี่เหรียญนะครับ แล้วก็รัสเซียสปุกนิกนะ ยี่สิบเหรียญดูดิซิโนแวคหกสิบเหรียญคุณไปซื้อมาทำไมหกสิบเหรียญเนี่ย ขณะที่ไฟเซอร์แค่สามสิบแปดเหรียญคุณไม่ซื้ออันนี้มันสามารถป้องกัน efficacy เนี่ยครับความมีประสิทธิผลเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคุณไม่ซื้อ นะราคาถูกกว่าคุณไม่ซื้อ คุณไปซื้อไอ้นี่ครับ ซิโนแวคหกสิบ ได้ผลแค่ ห้าสิบจุดสี่ ถึง เก้าสิบเอ็ดจุดสาม เนี่ย นะ นี่คุณคุณคิดยังไงอยู่เนี่ย นะคุณเอาเอาประชาชนไปเสี่ยงตายใช่ไหมเนี่ย นะคุณคิดได้ยังไงงงไหม นะครับยังไงท่านลองไตร่ตรองคิดได้ดีๆนะครับว่าไอ้เรื่องราวอย่างนี้มันเกิดขึ้นมาได้ยังไงมันมีอะไรพิสดารล้ำลึกหรือเปล่า นะครับนะอันนี้ที่พูดมาเนี่ยก็ด้วยความหวังดีต่อประเทศชาติและประชาชนเนี่ยนะครับไม่ใช่หวังร้ายเลยนะครับนะที่ออกมาพูดจริงๆแล้วคนที่เป็นอาจารย์เนี่ยนะ ก็ไม่ค่อยออกมาพูดหรอกนะพูดไปเนี่ยสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองทำนองนั้น นะ นะพูดไปอาจจะมีคนมาด่ามีคนมาบอกกันแน่กันแหนเรื่องอะไรสารพัดนะแต่ว่า ผมไม่กลัวเปื้อนนะไม่กลัวเปื้อน นะครับนะดังนั้นก็เลยแบบว่าพูดไปตรงๆอ่ะนะครับยังไงท่านที่ฟังอยู่ก็ลองใช้วิจารณญาณดูไม่มีใครเป็นคนโง่นะทุกคนก็เป็นคนที่มีสมองคิดเอาเองได้ว่าจะเอาไงดีนะครับนะแต่ที่แน่ๆครับหมอหลายคนก็ฝากบอกมาเนี่ยนะครับว่าเราต้องรักษาร่างกายให้แข็งแรงนะครับอย่างเช่นว่าเราต้องนอนให้เพียงพอ เรามาดูนะครับว่า เราจะสร้าง bed city ได้อย่างไรบ้าง bed city คืออะไรครับ bed city ก็คือเมืองสำหรับนอนหลับ <laughs> ก็คือกลางวันเราทำงานที่นี่กลางคืนเราก็ไปนอนอีกที่หนึ่ง อย่างที่กรุงโตเกียวเนี่ยนะครับ นะเขาก็จะมี bed city หลายแห่งนะครับก็คืออยู่รอบนอกนอกของชานเมืองของของกรุง โตเกียวเนี่ยครับนะก็นั่งรถไฟตัวเลงตัวเลงไปสมัยก่อนเนี่ยอ่านหนังสือการ์ตูนนะครับนะเล่มหนาขนาดสมุดโทรศัพท์เนี่ยครับนะแบบนั้น นะแต่เดี๋ยวนี้ก็อ่านในมือถือแล้วใช่ไหมครับดูก็เล่นในมือถือในโน้ตแพดใน ไอแพด อะไรต่างๆก็เรียบร้อยแล้วเนี่ย นานขนาดนั้นนะนั่งรถไฟไปประมาณสักเป็นชั่วโมงอะนะ เป็น bed city ที่ไปนอนที่นั่นแล้วก็เข้ามาทำงานในเมือง คือแทนที่เราจะทำให้เมืองมันขยายตัวไม่สิ้นสุดเนี่ยครับก็ให้มีลักษณะที่ว่ามีบริเวณหนึ่งที่เราสร้างเป็นเมืองขึ้นมา เพื่อให้คนสามารถที่ไปอยู่ที่นั่นได้ ในประเทศไทยเราโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครเนี่ยครับเราก็ ทำแบบนี้ได้ ถือว่าเป็นการสร้างเมืองในเชิงรุกนะครับ สร้างเมืองในเชิงรุกในแง่ที่ว่าแทนที่เราจะรอให้เมืองมันเจริญเติบโตออกไปอย่างไร้จุดหมายเนี่ยครับไปทุกทิศทางสารพัดแล้วก็แก้ปัญหาอะไรต่างๆยาก นะเราก็สร้างเมืองสำหรับเป็นที่อยู่อาศัยโดยเฉพาะเป็น bed city เลยนะครับ อยากจะให้ดูตาราง เป็นภาพอันนี้เนี่ยครับว่าพื้นที่ที่เราทำเป็น bed city ได้เนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ อย่างเช่น ทางด้านซ้ายบนเนี่ยนะครับจะเห็นว่ามีพื้นที่ประมาณสักสี่สิบเจ็ดตารางกิโลเมตรโดยคร่าวๆเนี่ยนะครับนะแล้วก็ มี เรียกว่า ระยะทางห่างจากกรุงเทพใจกลางเมืองเนี่ยครับแถวสีลมแถวนี้เนี่ยครับประมาณสักยี่สิบสามกิโลเมตรนะครับแถวคลองโยงนะแถวนครชัยศรีเนี่ยแถวนั้นเนี่ยนะครับไม่ห่างจากกรุงเทพมากเท่าไหร่นะเดินทางไปก็ไม่ยาก แต่ตรงนั้นยังเป็นที่ว่างๆเยอะ นะถ้าเราเวนคืนมาเนี่ยครับ แล้วเรามาสร้างเป็นเมืองขึ้นมาแต่ไม่ใช่เป็นเมืองที่เราสามารถที่จะขยายออกไป ไปร่วมกับแถวนครปฐมไปเลยหรืออะไรต่างๆเนี่ยครับเป็นเมืองที่แบบว่าสำหรับอยู่อาศัยแล้วก็ติดต่อสัมพันธ์กับทางกรุงเทพเราเนี่ยด้วยรถไฟฟ้า ด้วยทางด่วน นะไปเข้าอยู่ออกอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะครับนะจะไปออกไปที่อื่นนี่ไม่ได้นะออกไปที่อื่นนี่ได้เหมือนกันแต่ว่า ไม่สามารถที่ให้เมืองนี้ไปเชื่อมกับเมืองอื่นได้แต่ว่าเอามีถนนออกไปนครปฐมออกไปนู่นไปนี่ได้เป็นทางยกระดับหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับ เดี๋ยวพอเข้ากรุงเทพเนี่ย มีทางยกระดับแล้วขณะเดียวกันก็สามารถที่จะ มีเรียกว่า ทางด่วนรถไฟฟ้าอย่างนี้เนี่ยครับก็สามารถที่เข้าไปอยู่ได้อย่างพื้นที่สี่สิบเจ็ดตารางกิโลเมตรเนี่ยนะครับนะ สมมติถ้าเกิดเรามีคนไปอยู่อาศัยตารางเมตรหนึ่งเนี่ยครับนะตารางกิโลเมตรหนึ่งเนี่ยประมาณสัก สองหมื่น คนเนี่ยนะนะอันนี้อยู่ได้ แปดแสนกว่าคนเกือบล้านนะครับเกือบล้านคนที่ไปอยู่ในพื้นที่แค่นี้แต่ขึ้นเป็นแนวแนวสูงนะครับนะเป็นคอนโดเป็นอะไรต่างๆเนี่ยครับแต่ก็มีพื้นที่ที่ว่างสำหรับใช้สำหรับอยู่อาศัยใช้สำหรับการ พักผ่อนเป็นพื้นที่สีเขียวเป็นสวนสาธารณะเป็นอะไรต่างๆเนี่ยครับนะและภายในเมืองก็อาจจะเชื่อมต่อกันด้วยรถรางอย่างนี้เป็นต้นนะหรือเชื่อมต่อกันด้วย รถไฟฟ้าภายในเมืองเนี่ยครับจะเดินทางได้ง่ายนะในใจกลางเมืองก็มีรถเมล์วิ่งไปรับส่งผู้คนได้รถไฟฟ้าพอวิ่งถึงใจกลางเมืองปุ๊บก็มีรถเมล์รับคนต่อไปเหมือนอย่างอารยประเทศเขาทำกันอย่างนี้นะครับออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ ทีนี้ นอกจากบริเวณนี้แล้วเนี่ยนะครับยังมีบริเวณอื่นนะครับอย่างเช่นในพื้นที่แถว ลำลูกกาหนองจอกเนี่ยครับออกไปทางนู้นเนี่ยนะครับมีพื้นที่ประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบสองตารางกิโลเมตรโอ้ใหญ่มากนะครับห่างจากกรุงเทพใจกลางเมืองเนี่ยประมาณสักสี่สิบห้ากิโลนะเลยออกไปทางหนองจอกเนี่ยนะครับนะยังมีที่ว่างเยอะแยะเลยนะครับเรียกว่าสามารถที่จะเวนคืนมาและสร้างเป็นเมืองได้ แต่เมืองนี้จะไปขยายไปรอบนอกไร้พิทิศทางนี่ห้ามนะครับมี ล้อมวงไว้เลยนะห้ามเชื่อมอย่างนั้นนะครับแล้ว มีรถไฟฟ้ามีทางด่วนวิ่งเข้าเมืองกรุงเทพเรามาเนี่ยครับเดินทางได้สะดวก ถ้าเป็นเช่นนี้เนี่ยนะมันก็สามารถที่จะสร้างเมืองใหม่ได้ใครจะอยู่อาศัยมาอยู่ตรงนี้ นะเลิกสร้างที่อยู่อาศัยเปะปะสับสนก็ทำได้นะครับ นะยกเว้นว่าในเขตใจกลางเมืองแหละให้เขาสร้างได้เยอะ นะที่อยู่อาศัยจะได้ถูกลงนะนั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าเกิดใครสร้างบ้านจัดสรรเนี่ยพื้นที่เหล่านี้เนี่ยอาจจะจัดสรรให้อ้าวและนั่นเขาเอาไป หนึ่งร้อยไร่นะพฤกษาเอาไปสองร้อยไร่เจ้านั้นเจ้านี้ไปเท่านั้นนี่แล้วก็ไปสร้างถ้าสร้างไม่ได้ก็ยึดคืนมาให้คนอื่นสร้างต่อ นะครับมันก็จะทำให้มีเมืองที่ทุกอย่างเป็นระบบระเบียบนะมีคนไปประมูลทำรถเมล์ในนั้นนะมีคนไปประมูลทำ รถรางที่นั่นนะหรือมีศูนย์การค้าอยู่ในนั้นนะใครจะได้ไปเดอะมอลล์ได้ไปหรือเซ็นทรัลกรุ๊ปได้ไปหรือใครได้ไปอ่ะไปแบ่งสรรปันส่วนกันแต่ผลประโยชน์ต้องอยู่ที่ประชาชนไม่ใช่ผลประโยชน์ที่การฮั้วกันไม่ใช่ผลประโยชน์อยู่ที่ตกที่นักการเมืองอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่คือสิ่งที่เราสามารถที่จะทำได้อีกบริเวณหนึ่งเนี่ยครับนะเนี่ยบริเวณแถว ก่อนถึงบางปะกงเนี่ยนะครับนะในบริเวณพื้นที่ของจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยนะต่อจากบางพลีของเราไปเนี่ยครับบริเวณนี้เนี่ยก็สามารถที่จะสร้างเป็นเมืองใหม่ได้ไม่ไกลนะโดยเฉพาะไม่ไกลจากสุวรรณภูมิด้วยนะครับนะสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยครับไปถึงก็ไม่ยากนะระยะทางประมาณสักเกือบเกือบหกสิบกิโลเมตรเนี่ยครับจากใจกลางเมืองเอาก็ทีสามสิบเก้ากิโลเมตรจากใจกลางเมืองนะมีพื้นที่โล่งๆว่างๆเนี่ยครับประมาณหกสิบตารางกิโลเมตรแต่ไม่แน่นะครับในนั้นอาจจะมีพื้นที่ที่เป็นวัดอยู่ก็ได้นะหรืออาจจะเป็นพื้นที่ที่เป็น บ้านโบราณหรืออะไรต่างๆบ้างบางอย่างเราต้องอนุรักษ์เอาไว้นะแต่ว่านะครับพื้นที่โดยรวมเนี่ยเราสามารถที่จะมารวมกันพัฒนาขึ้นมาเนี่ยเป็นเมืองใหม่ได้ นะครับอีกบริเวณหนึ่งเนี่ยครับอันนี้อยู่ใกล้มากเลยครับแค่ยี่สิบกิโลเมตรจากใจกลางเมืองนะครับลงมาทางใต้นะก็คือแถว บริเวณที่เป็นจังหวัดสมุทรปราการบริเวณที่เป็นแถว บางขุนเทียนของกทมของเราเนี่ยนะครับนะเราก็สามารถที่จะพัฒนาได้ตรงนั้นบอกบอกโอ้ยเป็นดินเลนอะไรต่างๆเยอะแยะนะครับเราสามารถที่จะทำได้ลงเข็มอะไรต่างๆเนี่ยครับเพื่อป้องกันการที่เราดินทรุดอะไรต่างๆนะสามารถที่จะสร้างเมืองใหม่ได้เยอะเลยนะครับห้าสิบแปดตารางกิโลเมตรนี่อยู่ประชากรได้ มากมายหลายแสนคน นะนี่คือสิ่งที่เราสามารถที่จะพัฒนาเพื่อให้เมืองเราเนี่ยเจริญเติบโตได้ นะอยู่กันได้อย่างผาสุกอย่างนี้เนี่ยครับบ้านเมืองก็จะเจริญไม่ต้องบอกไปไกลเกินเกินเกินไปเนี่ยครับและในพื้นที่เมืองใหม่แบบนี้เนี่ยถ้าจัดดีๆเนี่ยก็มีสวนสาธารณะที่ดีมีการจัดระบบที่ดีอยู่อาศัยก็ง่ายพอลงจากรถไฟฟ้านะก็สามารถที่จะมีรถไฟหรือรถเมล์เข้าไปส่งไปถึงหมู่บ้านที่เราอยู่ในแต่ละหมู่บ้านอีกทีหนึ่งนี่คือสิ่งที่เราต้องคิดในลักษณะที่ล่วงหน้าคิดก่อนการนะเกิดก่อนการนะคิดก่อน เวลาที่มันจะมาถึงเพื่อเราจะได้สร้างเมืองใหม่นะครับแล้วต่อไปนี้ใครอยากสร้างบ้านจัดสรรมาซื้อที่ในนี้ไปสร้าง เนี่ยมันจะได้นักพัฒนาที่ดินจะได้ไม่สร้างกันเปะปะไม่ใช่ไปซื้อที่เปะปะนะครับแล้วก็ถูกโกงราคาก็มีไปโกงชาวบ้านเองก็มีหรืออะไรก็ตามเนี่ยครับปัญหาเหล่านี้ก็จะหมดไปนะแต่ในการเวียนคืนที่ดินจากชาวบ้านมาทำสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับเราต้องจ่ายค่า เวนคืนให้สมน้ำสมเนื้อสมมติถ้าปัจจุบันนี้เนี่ยตกไร่ละล้านนะเราสามารถจ่ายได้ล้านห้าไปเลยนะนะให้เขาสบายใจนะว่าได้เอาเงินไปทำอย่างอื่นไปซื้อของไปลงทุนไปอะไรต่างๆหรือไปซื้อบ้านที่อื่นอยู่ได้สบายๆนะแต่ว่าได้เงินแน่นอน นะเพราะปกติไม่มีใครซื้อหรอกครับที่แบบนี้เพราะว่ามันเป็นที่ที่อยู่ไกลนะครับแล้วก็ไม่มีการพัฒนาเท่าที่ควรถ้าเราซื้อมาทำโครงการอย่างนี้เนี่ยครับเราจ่ายไปเท่าครึ่งนะชาวบ้านก็ดีใจแต่บางคนอาจจะบอกไม่พอใจนะครับบางคนบอกว่าฉันจะต้องการอยู่ที่นี่เพราะเจ้าคุณปู่สั่งไว้นะขอเกิดที่นี่ขอตายที่นี่ห้ามไปไหนอันนั้นไม่ได้นะครับคุณจะอยู่กีดขวางความเจริญของประเทศชาติไม่ได้นะครับต้องคิดถึงส่วนรวมครับ นะจริงๆเราก็ไม่มีใครอยากจะเวนคืนนะราชการก็ไม่อยากจะเวนคืนไม่อยากจะสร้างความเดือดร้อนให้ใครแต่ถ้าเกิดเพื่อประโยชน์ในการวางแผนพัฒนาเมืองบางทีก็ต้อง ไปนะครับไม่ใช่เสียสละนะถือว่าเราซื้อแต่ซื้อในราคาที่สูงกว่าความเป็นจริงบังคับซื้อ บังคับซื้อแต่ซื้อในราคาที่สูงกว่าความเป็นจริงคุณเอาไปตั้งตัวหรือไปทำอะไรต่างที่อื่นได้สบายนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าจะดื้อแพ่งไม่ยอมไปอันนี้อาจจะไม่ได้นะครับอันนี้เราต้องคิดถึงส่วนรวมเป็นสำคัญแต่เรื่องนี้ก็คือการวางผังที่เป็นการพัฒนาให้เกิดความ ให้เกิดเมืองในลักษณะที่เกิดขึ้นล่วงหน้าวางแผนไว้ก่อนเป็นการวางผังเมืองในเชิงรุกนั่นเองนะครับ นี่แหละครับรายการเด็ดอสังหาของวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าท่านจะได้ประโยชน์กันตามสมควรนะครับมีโอกาสอย่าลืมมาติดตามรายการนี้กันอีกนะครับวันนี้ทีมงานของผมและผมเองของเราขออนุญาตกราบลาทุกท่านไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านมีสุขสวัสดิ์สวัสดีครับ
ดูจบแล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารในการรับชมนะคะ